อ้าววันนี้เราได้เตามาใหม่ครับ เรามาลองดูครับ เตาปิ้งเพิ่งมาส่งเลยครับตัวนี้ มาลองแกะลองดูครับ เอ่อ ตัวไม่ใหญ่มากครับตัวนี้ เอ่อร้อยสามสิบห้าบาทครับ นี่แกะมาก็โอ้ โอ้ มีตะแกรงให้ ก็ดึงได้ครับ แล้วตัวตูด ตะแกรงดึงออกมาได้ แล้วก็มีตัวมือจับ มาให้ อ๋อเข้าใจแล้ว เวลาจะ ปิ้งย่าง นี่ครับ ขามันขามันขามัน เหล็กค่อนข้างบางครับ คือแต่ว่าก็ สามารถพกพาได้ครับ นี่ตั้ง ตั้งแล้วใส่ตะแกรง ใส่ถ่าน โอ้ถ้าจะใส่ถ่านก็โอเคอยู่ครับ ตัวนี้เป็นวัสดุใส่ถ่าน อืม อืม โอเค ก็มีตัวมือจับ จับเป็นอันเดียว อ๋อ น่าจะมีอันเดียวครับมือจับ ใส่ตัวนี้ครับมือจับ อ๋อไว้หิ้วตัวนี้ไว้หิ้ว ตัวนี้เอาไว้คือว่าหิ้ว แล้วก็ ตะแกรงแล้วก็ ใส่ นี่ครับ โอ้ โอเคครับแต่ว่าขา ขาตัวนี้บางไปหน่อยครับ ใช้ได้ไหม ผมว่าก็ ก็ใช้ได้นะครับ ติดรถไป แคมปิ้งแคมปิ้งสบายครับ เก็บเก็บง่าย อ๋อแล้ว ตัวหิ้ว ไอ้นี่ก็คือว่าเขาใช้มาตัวเดียวเอาไว้ให้เราหิ้วอย่างนี้ครับ ก็พอใช้ได้ครับพอใช้ได้ ก็ น่าจะใช้ได้ครับพอใช้ได้ ปิ้งอะไรได้โอเคครับฝากเลยครับไป